โอเค ก็นึกถึงต่อตอนตัดต่อ ไปตกปลาดีกว่า ขอแค่ตัวเดียว เดี๋ยว อ่ะ ขอวางตะกร้ามุมนี้ นึกว่าจะไม่ได้นะครับ ก็เป็นลายพิมพ์ เนี่ย ปลาในตำนานครับ ปลาหมึกสีขาว ปลาหมึกหนวด ไปละ
สองร้อยตัวเนี่ย ปลา
นี่ครับก็นำปลาที่แรกจะเอาไปใส่บ่อนะครับ น่าจะเกิดการหลงนิดหนึ่งจน แซกเนี่ยเขาเดินมานะครับ ถ้าไปโยนใกล้เนี่ยแซกเขาก็อาจจะ
จริงๆผมน่าจะเอา
อ่าเนี่ยนะครับ แซกเขาก็อาจจะจะได้ปลาจากเรานะครับ นี่ผมก็ยังหลงโยนอยู่ จริงๆผมต้องเอาใส่
ขายใช่ไหม
ในบ่อปลานะครับ
ตอนนี้เหลืออยู่
ก็ไหนๆถือว่าขายก็ขายไปเลยนะครับ นี่เป็นจุดหนึ่งที่หยุดขุดแร่นะครับ ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปครับ แต่อาจจะมีเหตุการณ์ได้ไปขุดบ้างแวบๆนะครับ เพื่อที่จะดูว่ามีเนื้อหาในเกี่ยวข้องครับ มีอีกห้าตัวนะครับ โอเคก็ทันนะครับ คือเวลาในเกมส์นะครับ ก็เป็นเวลาที่ อย่างน้อยก็อยากให้รายได้มันบวกขึ้นไป สักนิดหนึ่ง เผื่อจะ เอาไว้ ใช้จ่ายนะครับ ในส่วนของ การพัฒนาด้านอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ โรงเลี้ยงแกะเลี้ยงวัวนะครับ แล้วก็พัฒนาในเรื่องของ ทางด้านการซื้อซื้อแกะเพิ่มแบบนี้ครับ ก็จะมาก่อนจะมาเก็บไข่นะครับผมเดี๋ยวผมทิ้ง ไม่ต้องเหลือของไว้นิดนึง ทำการโยนปลาใส่ในกล่องไว้ก่อนนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มี มาจัดการ ในส่วนของ ก็ขายเกินสองร้อยตัวขึ้นไปก็ได้นะครับ กันกันไว้เขาเรียกว่ากันเหนียว เดี๋ยวโยนฝั่งนี้ดีกว่า เดี๋ยวคนแคระจะวิ่งมาเอาปลาซะเปล่า ก็เรียบร้อยนะครับ ไปเดี๋ยวผมไปซื้อแกะก่อน ยังไม่ได้กดเช็คมุมสูงเพื่อ โอเค ก็เรียบร้อย ทีนี้ก็ทำการไปส่งไข่ให้สำหรับสาวแอนนะครับ ไว้แบบผมก็ได้นะครับ มันจะได้รู้ว่าขายไปเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าไม่ได้เช็คอะไรมากก็ขายไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ไปตามฟิลของตัวเอง แต่มันก็จะไม่รู้ว่าจำนวนเท่าไหร่ แบบนี้ใช่ไหม โอเค โยนปลาลงกล่องเรียบร้อยนะครับ ก็หมดภารกิจแล้วนะครับ เดี๋ยวผมทำการ โอเค ก็เดี๋ยวมาทำการจัดการ อ่ะ ผมจับผิดแป๊บหนึ่ง จัดการปลาก่อน เอา เอาตัวเดียวพอ เดี๋ยวค่อยมานับอีกทีในมุมโยนขายมุมอื่นแล้วกันนะครับ อ่ะ เต็มละ เดี๋ยวโยน โยนปลาเลยดีกว่า แล้วก็นมวัวนะครับ เพราะว่าไม่อยากให้เวลาเดินนะครับ ก็ทำการนะคนแคระมาใกล้เหลือเกิน เดี๋ยวขึ้นตัวเลขอัพให้นะครับว่าขายปลาได้จำนวนกี่ตัวนะครับ ขึ้นเฉพาะปลานะครับ สมุนไพรเมื่อกี้นี้ไม่ได้เอาไปนับรวมด้วย โอเค ก็น่าจะเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นจอบนะครับ แล้วก็ทำการฟาร์มวัวฟาร์มแกะนะครับ ไม่ให้เวลามันเดินโอเค แหม มาขายตรงนี้ก็เลยทำให้ผมได้เห็นว่าแกะที่ซื้อมาใหม่เนี่ย ยังไม่ได้ทำการดูแลเขานะครับ โอเค ก็โยนหมดกระเป๋าละ อ่า แบบผมเหลืออีกหนึ่งเรื่องเลย ค้างคาอยู่ในใจ เดี๋ยวทำการขายปลาก่อนน่าจะหมดละ ผมค้างคาว่าวันนี้วันเกิดทีมิด เอาไว้ตรงนี้ แหมก็ลายตานิดนึง โอเค ก็จัดการนะครับ น่าจะ เดี๋ยวผมขึ้นตัวเลขให้ดูนะครับว่าขายปลาได้กี่ตัวแล้วนะครับในช่วงตัดต่อนะครับ มาขายปลาก่อนแล้วกัน น้องแกะเมื่อกี้เห็นไหมแวบหายไป งั้นเดี๋ยวผมจะวิ่งวิ่งขายปลาจน นอกจากขุดแร่นะครับ ถ้าเกิดเล่นไม่ได้ใส่สูตรอะไรเนี่ย นอกจากขุดแร่ก็ไปตกปลานะครับ ตกปลาส่วนใหญ่จะได้ปลาขนาดกลาง แล้วก็แนะนำว่าไปตกปลาบน บนภูเขานะครับ ในพื้นที่ใกล้กับ เหมืองอีกจุดหนึ่งนะครับ เผื่อมี มีข้อสงสัยมีอะไรแบบนี้ นำเสนอให้ทุกท่านได้ติดตามไปร่วมกันนะครับ ก็จะขึ้นตัวเลขให้ทราบนะครับ เกี่ยวกับว่าปลาเนี่ยผมขายได้กี่ตัวละ ผมดูอย่างนี้ผมก็จำไม่ได้นะครับ แต่ว่าผมเน้นตอนตัดต่อก็มีการบันทึกสถิติเป็นตัวเลข ผมใช้วิธีนี้นะครับ บางทีขี้เกียจดูแล อ่ะ เห็นไหมผมลืมดูแลแกะเข้ามาตั้งหลายรอบแล้วแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ต้องจัดการหน่อย กลายเป็นทักน้องวัวว่างั้น อ่ะ ไปตรงนี้ก่อน อย่าเพิ่งมากวน อ่ะ ออกไปจากฟาร์มเราตัวหนึ่ง ที่จำได้ก็มี สาม ตัวใช่ไหม สาม ตัว วันเกิดซะมากกว่านะครับ แต่ความสัมพันธ์ดีๆมันก็เกิดขึ้นได้หลายๆแบบ คือมันเหมือนกับเราไปอยากให้ทุกคนรักเราทั้งเมือง ผมว่า เน้นไปตามความสะดวกด้วย เหมือนกับเราถ้าเป็นชีวิตจริงก็ทำงานพบเจอใครก็ อาจจะชนะเทศกาลก็สร้างความสัมพันธ์ดีๆ หรือว่าแบบผมก็จำตัวเลขบางจุดได้ที่เอาไปไปแก้คีย์แก้รหัสก็จะได้แบบที่ ที่หลายท่านก็อาจจะทราบหลายท่านก็ไม่ทราบ เอาไปแก้คีย์บางอย่างเนี่ย ตัวเลขมันก็จะเพิ่มเป็นอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับ บางทีต้องใช้คำว่าบางทีบางสูตรใช้แล้วก็จะเกิดบั๊กก็มีเหมือนกันนะครับ แม้แต่สูตรที่เขาให้มาหลักๆแล้วนะครับ อย่างขี่วัวขี่อะไรแบบนี้ครับ มันก็มีสูตรที่ทำให้ให้เกิดบั๊กได้เช่นกันนะครับ ถึงจะขายปลาได้ สองร้อย ตัวเงื่อนไขอีกข้อหนึ่งก็คือมันตกได้ทุกฤดูนะครับ ถ้าจำไม่ผิดก็ที่ทะเลยกเว้น ต้องใช้คำว่ายกเว้นด้วย ฤดูร้อน ซึ่งฤดูร้อนเนี่ยก็เป็น ถ้าผมบอกตามตรงเป็นฤดูที่ ถ้าเราจะตกปลาเนี่ย เวลาว่างเนี่ยตกได้สะดวกนะครับ แบบไม่ใช่ อ่ะผมก็มีเล่นผ่านอีมูบ้าง แต่ไม่ได้เอามาลง YouTube ลงอะไรแบบนี้นะครับ แล้วต่อมามันก็มีข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตเยอะ ก็เลยไม่ได้พึ่งหนังสือมาก แต่ก็พึ่งนะครับ รู้สึกว่าเป็นคนติดดูผ่านหนังสือบางหน้านะครับ บางหน้าก็ใช้วิธีดูผ่านเว็บไซต์บ้าง ว่างๆเดี๋ยวมีโอกาสก็คงทำเนื้อหา ที่ที่เขาเรียกว่า อะไรนะเอา เอากล้องเนี่ยมีกล้องอยู่นะครับมาถ่ายเป็น คลิปวิดีโอแล้วก็มามารีวิวมาเล่าอะไรให้ฟังนิดหนึ่งเกี่ยวกับของเก่าๆนะครับ แค่พอได้เห็นภาพมันก็ รู้สึกถึงอะไรเก่าๆแล้วถ้าเป็นคอเกมเกมเก่าเนี่ยก็ อ่าพวกโซเชียลอะไรแบบนี้นะครับบางอย่างเนี่ยก็อ่าพูดง่ายๆผมเรียนนิเทศแต่ว่าการโฆษณาก็เป็นตามยุคเหมือนกันนะครับสิ่งที่จับสิ่งที่ใช้เนี่ยก็ อาจจะไม่ได้ปรับไปตามยุคนะครับ อ่านิเทศอีกรุ่นหนึ่งเขาก็จะเรียนตามโซเชียลเรียนตามสิ่งใหม่ๆอะไรเกิดขึ้น ก็ถามว่ามีปรับตัวอะไรตามไหมมันก็เหมือนกับการใช้ชีวิตปกติเป็น ในตัวเกมส์นะครับก็เลย ทำให้ รู้สึกว่า ถ้าเกิดคุยกันเนี่ยมันมันก็มีอะไรฆ่าเวลาใช่ไหม ระหว่างคุยกันแบบนี้นะครับบางทีก็มีคอมเมนต์จาก หลายๆท่านเนี่ยก็ มาเมาท์เรื่องเก่าๆเหมือนกันก็มีน้องๆบางท่านนะครับแบบจะเลิกขายปลาแล้ววันนี้มันขายเยอะ มากๆน่าจะรวยนะครับ รวยจนรู้สึกว่า แกะ กับวัวเนี่ยมันเต็มเต็มแล้วต้องรอ ให้มันอะไรนะต้องรอให้มันต่อเติมเสร็จตอนนั้นเงินเยอะหรือว่าถ้าไม่ไปใช้ ปลูกหญ้าหมดแบบนี้ก็ถ้าเป็นตัดต่อแยกผมจะไม่ไม่ลงเนื้อหาให้มันมันดูซ้ำไปนะครับค่อยๆมีอะไรโผล่มาตามช่องถ้าเกิดบันทึก Memory หรือว่า Diary ข้อมูลครบแบบนี้ผมเชื่อว่า ทุกท่านที่เข้ามาเช็ค ดูข้อมูลต่างๆว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นเป็นตัวคลิปดูแล้วมันก็จะได้โอเคเรายังมีหวังนะครับในการตกปลาในตำนานแล้วก็ไหนจะ ไปหว่านเมล็ดพันธุ์ผมไม่อยากหว่านเตลิดหลายวันนะครับอยากรีบหว่าน จะได้มีพืชพันธุ์โตเร็วๆแล้วก็เก็บไปไปขายแบบนี้ครับ ก็มาตรงนี้นะครับอีกรอบหนึ่ง หรือว่าปลาในตำนานมันตกได้ตอนวันฝนไม่ตกนะครับ แต่ก็ไม่น่าจะใช่นะครับ ผมลองเปลี่ยนมุมนิดหนึ่ง เหมือนจะไม่ได้ใช่ไหม เมล็ดพันธุ์ก็ไม่ได้หว่านด้วย มีความหวังไหมครับ <laughs> เหมือนไม่มีหวังเลยนะครับ หรือว่าผมขายปลาไม่ถึงสองร้อยตัวแต่ไม่น่าจะ ไม่น่าจะใช่นะครับ มาสู้ต่อไปนะครับ พิสูจน์ดูว่าเงื่อนไขนี้มันใช้ได้จริงนะครับ จริงๆผมก็เคยทำมามาตั้งนานแล้วนะครับ แต่อาจจะเป็นไม่รู้ว่าเกี่ยวกับวันที่มีฝนตกอะไรแบบนี้หรือเปล่า เหนื่อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะตกจนถึงประมาณเที่ยงคืนนะครับ ไม่รู้ตัวละครจะน็อกไหม เต็มนะครับ แหมก็เต็มค่อนข้างจะง่าย ยังไง ไม้มันต้องถอยระยะนิดหนึ่งโอเค ต่อนะครับ น่าจะช่วง เก้า เก้า พี เอ็ม แล้วเปล่า น่าจะได้ปลานะครับ ถ้าไม่ได้วันนี้ก็ถือว่ามาตกปลาเล่นว่างั้น เดี๋ยวผมขอแอบเช็คข้อมูลนิดหนึ่งนะครับว่าปลาในตำนานเนี่ยมัน มันเป็นแบบที่ผมคิดไหมว่า อ่า ขายได้ สองร้อย ตัว แต่ว่าผมอาจจะขาดข้อมูลนะครับ ข้อมูลในการตกว่ามันเป็นเวลาไหนนะครับ ผมก็มีลิสต์เป็นข้อมูลเก็บไว้ หาดูแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เปิดดูข้อมูล ทีนี้นะครับในนี้มันก็เขียนว่าทะเลในทุกฤดูยกเว้นฤดูร้อนนะครับ ตกปลาให้ได้เกินกว่า สองร้อย ตัวแล้วนำไปขายวันรุ่งขึ้นให้ไปตกปลาที่ทะเลนะครับ ไม่ได้ระบุเวลานะครับ แต่อันนี้เราไม่ได้มาตกวันรุ่งขึ้นอะไรนะครับ เราก็มาตกตอนเราว่างน่าจะขายปลาเกิน สองร้อย ตัวแล้วนะครับ เท่าที่ขาย ทีนี้มันบอกว่าให้ขายแบบโยนมือ ผมก็โยนเป็นที่เรียบร้อยแล้วถึงเที่ยงคืนก็น่าจะกลับนะครับ ผมจะไปหว่านเมล็ดหน่อย คลิปนี้ผมก็เลยน่าจะยาวน่าดู อดทนไป นี่ไงครับ ผมได้แล้ว ปลาในตำนาน บ่นเยอะเลยได้เลยนะครับ เดี๋ยวเปิดเช็คให้ดู โอ้ดีใจมากนะครับ รวมเป็นสองตัวแล้ว ปลาในตำนานตัวนี้นะครับ ก็คือเขาบอกว่าเป็น เป็นปลาไทยนะครับ ไม่ใช่ไทยแบบ แบบประเทศไทยนะครับ ไทยสระไอทอทหารนะครับ มีแค่นี้ โอเคนะครับ ได้อีกหนึ่งเหตุการณ์ แต่ว่าคลิปนี้จะได้ดูแบบอดทนหน่อยนะครับ เพราะว่าผมจะรวบรวมตั้งแต่โยน โยนปลาได้ จริงๆมันมี power berry อยู่ด้านนอกด้วย แต่ผมยังยังไม่เก็บดีกว่าเนื้อหามันจะได้ ไม่ทับกันนะครับ เดี๋ยวออกมาอีกทีหนึ่งค่อยว่ากัน อ่านี่ไง น่าจะมาถึงชั้นที่สิบแล้ว เรื่องแรกเรื่องอะไรผมก็เอาแค่นี้แหละ คงจะไม่ได้เอาอะไรเยอะ ยังไงเดี๋ยวผม เคลียร์กระเป๋าสักนิดหนึ่งก่อนละกัน ที่จะต้องใช้ก็น่าจะเป็น แบบนี้ตามจัดวาง ก็โยนสี่ก้อน เดี๋ยวดูก่อน ก็โอเค น่าจะไม่พลาดละ มาทำเหตุการณ์ต่อครับ นี่คือชั้นที่สิบนะครับ แล้วก็มีทางเข้าไปในถ้ำอีก นี่ไงก็ได้ปลาในตำนานแล้วนะครับ ก็เป็นปลาดุกครับ เช็คแบบนี้ นี่ครับก็ได้สามตัวแล้ว จริงๆผมทำได้ภายในวันเดียวอยู่นะครับ แต่ว่า มัวแต่ เรื่องเครื่องครัวนี่แหละ ก็เลยไม่ได้ทำอีกตัว ก็จะครบภายในวันนี้แหละ ก็ไม่เป็นไร ก็เอาไว้ทีหลังจะได้มีเนื้อหาแบ่งให้ทำในเรื่องอื่นบ้างนะครับ โอเค ก็ออกไปครับ อ่าได้ปลาในตำนานแล้ว ก็ดูรูปหน่อยแล้วกัน รวมตอนนี้ก็ สี่ตัว ผมทำอีกสองตัวก็น่าจะครบปลาในตำนานนะครับ แต่ว่าอีกตัวหนึ่ง ติดเงื่อนไข เกี่ยวกับทำเมนูอาหารสามอย่างนะครับ แล้วก็อีกเงื่อนไขคือต้องได้ทั้งห้าตัวก่อน โอเคก็ถือว่าได้แล้วนะครับ เนื้อหาเยอะเลยวันเดียว โอเค น่าจะทำรายละเอียดได้ได้หลากหลาย แต่ว่าเวลาทำแยกก็ต้องอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็เนี่ยมาได้เนี่ยเครื่องอ่าเป็นเซตเกี่ยวกับชุดเครื่องปรุงนะครับมันจะมีพวก น้ำตาลพวกเกลือพวกซีอิ๊วน้ำส้มสายชู ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวค่อยไปเช็คตอนทำเมนูอาหารอีกทีหนึ่ง ส่วนเมนูที่จะทำนะครับเมนูที่จะทำ ก่อนอื่นเข้ามาเขาบอกว่าเตรียมพร้อมกับการเข้าครัวทำอาหารกรุณารอสักครู่ ก็มีหัวข้อให้เลือกครับก็คือทำอาหารแล้วก็ ไม่ได้ทำอาหารนะครับข้อข้อได้อยู่แล้ว จะมีแบบ follow เหมือนกับ อ่าพวกแบบทำตามสูตรที่ที่มีอยู่แล้วสูตรอาหารข้อสองก็คือลองทำอาหารใหม่ๆ อันนี้ข้อความเหมือนเดิมข้อที่สามก็ไม่ได้ทำอาหารตอนนี้ เรายังไม่มีเมนูอะไรนะครับก็แบบทำเมนูใหม่ๆขึ้นมา นี่ก็เป็นพวกชุดเครื่องครัวที่มีน่าจะขาดหม้อแต่ว่าผมก็ทำเมนูที่ผมต้องการได้น่าจะเป็นเมนูซาชิมินะครับซึ่ง ไม่ได้มีมันแทบจะไม่ได้ใช้เครื่องครัวแต่ว่าใช้ พวกเครื่องปรุงรสนะครับ ก็จะมีในส่วนของทางด้าน ซอสถั่วเหลืองนะครับจะใช้ในส่วนนี้ จากนั้นมาเราก็ มาเลือก เกี่ยวกับ เฮ้ยมันมีแต่ผมกลับไปก่อนมันจะมีมีดด้วย ส่วนที่ใช้นะครับก็จะเป็นปลามันใช้ใช้ใช้ได้ทั้ง ไซส์ขนาดใหญ่แล้วก็กลางนะครับแต่ว่าผมก็จะเลือกเป็นขนาดกลางแล้วกัน เดี๋ยวลองดูด้วยกันครับ ทำเสร็จก็จะขึ้นข้อความว่าคุณทำเมนูใหม่ แล้วนะครับเป็นทำได้แล้วนะครับแล้วก็แบบ ให้เราบันทึกจดสูตรอาหารไว้ไว้เลย ปึ๊บ นี่ก็เป็นหน้าตาของ เมนูที่ว่าลองสามเหลี่ยมเช็คดู เขาบอกว่าซาชิมิเนี่ยมันก็ทำแล้วก็แบบ ก็ได้กินได้นะครับแต่ก็นำนำไปขายไม่ได้นะครับ ก็คงไม่ได้มีรายละเอียดอะไรมาก ประมาณนี้ มาดูเมนูต่อไปแล้วกันที่จะทำให้ดูนะครับ สำหรับเมนูนี้เดี๋ยวเราเลือกมาก่อนแล้วกันนะครับก็เลือกที่จะทำอาหาร อันนี้เช็คให้ดูนิดหน่อย นี่ครับก็จะมีเมนู อาหารบันทึกไว้นะครับเป็นบริการอาหารที่ที่เราทำอย่างซาชิมิ ข้อมาก่อนแล้วกันมาเลือกเกี่ยวกับ การลองทำอาหารใหม่ๆนะครับ ในที่นี้เมนูนี้ที่ผมจะทำมันก็จะเป็น grilled fish หรือว่าจะเป็น เป็นปลาย่างแต่ว่าเขาย่างบนกระทะก็เทียบแล้วก็เหมือนพวกกระทะเทฟลอนอะไรแบบนี้ครับซึ่ง เราก็จะมาเลือกในส่วนของกระทะก่อนแล้วกันส่วนเครื่องปรุงนะครับ เครื่องปรุงก็น่าจะมี มีเกลือแล้วก็มีซอสถั่วเหลือง เลือกประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ในส่วนนี้ก็น่าจะมีมีปลาด้วย ก็เลือกเป็นปลา ขนาดกลางครับ ก็คงจะต้องทำเนื้อหาแยกส่วนนี้ด้วย นี่ก็เป็น เมนู Grilled Fish นะครับ ก็เป็นเหมือนปลาย่างในกระทะเทฟลอน ก็กินแบบทำแล้วกินได้นะครับ แต่ว่าเอาไปขายไม่ได้ แต่มายองเนสเนี่ยน่าจะขายได้ คือต้องทำเมนูนี้นะครับ มันเป็นเงื่อนไขเงื่อนไขในการ จะตกปลาในตำนาน ผมก็เลย ทำสามเมนูนี้ก่อน พอดีก็ใครพร้อมจะทำอย่างอื่นเมนูอื่นให้สำหรับคนในเมืองอะไรก็ว่ากันไป แต่อันนี้ทำเพื่อเข้า เข้าเกี่ยวกับเงื่อนไข ส่วนในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นเมนูที่เรียกว่าซูชิ ซูชิมันก็จะมีเนื้อปลา มี มีข้าวปั้นอะไรแบบนี้ครับ ซึ่งน่าจะเป็นเมนูที่ไม่ค่อยได้ใช้เครื่องครัวแต่ว่าใช้พวกเครื่องปรุงรสนะครับ ก็เลือกจะมี อันนี้ก็น่าจะเป็น พวก น้ำส้มสายสายชูเนี่ย แต่ถ้ามิโซะ มิโซะตัวนี้น่าจะเป็นพวกเต้าเจี้ยว ก็เลือกข้อนี้เป็นซอส แต่ว่าเราเราเลือกในส่วนของการทำเมนู ซูชินะครับ แล้วก็กดออก จากนั้น เนี่ยเรามาเลือก ซาชิมิมันก็จะเป็นเนื้อปลาอยู่แล้ว แล้วก็คงจะเป็นข้าวปั้น ถ้าทำผิดมันก็คงจะออกมาไม่ตรงนะครับ แต่ว่าเช็คดูด้วยกัน เพื่อก็เรียบร้อย มันก็ดู เหมือนวางไว้บนบนบนไม้บนเขียงอะไรแบบนี้ เก็บไว้แล้วกันเอาไว้ให้ชาวเมืองที่เขาชอบเมนูแบบนี้ แต่คงไม่ทำเอาไปเพิ่มจำนวนอะไรนะ เดี๋ยวมัน มันจะเยอะเกินไปในการเก็บ เดี๋ยวระบายออกไม่ทัน ก็น่าจะประมาณนี้ ก็ได้สามเมนูเดี๋ยวแผนต่อไปผมก็น่าจะไป ไปตกปลาในตำนานนะครับ น่าจะเป็นปลาที่เรียกว่าปลาปลา Char อะไรนี่แหละ แต่ว่ามัน ถ้าญี่ปุ่นเขาจะเรียกปลา อิวานะนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูแล้วกัน ผมก็ทำเงื่อนไขดูแล้ว แล้วมันจะตกได้หรือเปล่านี่ก็ต้องดูด้วยกันนะครับ ก็ไม่ได้ตกง่ายๆนะเนี่ย อ่าได้แล้ว ก็ไปเช็คดูด้วยกันนะครับ นี่ครับก็ได้ทั้งหมดห้าตัวแล้ว คือเงื่อนเงื่อนไขต่อไปเนี่ยก็น่าจะง่ายเลย เพราะว่าเป็นการจะตกปลาตัวสุดท้ายต้องได้ห้าตัวนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวไปลุยกันต่อแล้วกัน ก็น่าจะอยู่มุมสะพานนี่แหละ กระเป๋าก็เต็มอีก เดี๋ยวเคลียร์ก่อนดีกว่า จะได้ ง่ายๆ อ่ะ ครบแล้ว เห็นไหมมันดูง่ายไปเลย ก็ได้ปลาในตำนานครบ ครบทั้งหกตัวแล้ว ตัวสุดท้ายก็คือปลา Carp นะครับ ก็เรียบร้อยแล้ว หกตัวใช่ไหม ผมก็ว่าผมนับถูกอยู่ โอเค ก็ทำให้เห็นแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจัดแจงแบบ รวมทุกตัวให้ทุกท่านได้ชมแล้วกัน จะได้ชมกันแบบง่ายๆด้วย แล้วก็แบบแยกเดี่ยว เฮ้ยเจอในวันเดียวเลย เร็วเหมือนกันนะเนี่ย ก็น่าจะเป็นเรื่องของการเป็นเป็นราชาแห่งนักตกปลาอย่างนี้หรือว่า Kingfish นะครับก็คือ ลุงเกรกเนี่ยก็สวัสดี มี อะไรพิเศษ ไม่มีอะไรพิเศษน่าจะเป็นแบบนี้ก็แค่ อะไรนะ เหมือนกับเราคุยกับเขาโอ้หน้าตาเปลี่ยนไปเลย จับ จับ Kings น่าจะเป็นแบบ King แห่งแห่งปลา หมดทุกตัวแล้วเหรอเขาก็บอกแบบนี้นะครับ ก็ปริ้นเหมือนกับ เขาน่าจะเป็นคุณได้พิมพ์แบบพิมพ์ลวดลายปลา ไว้ด้วยไหม ก็เหมือนเงียบๆอ่ะน่าคุยต่อ คุณช่วยแสดงมันโชว์มันให้ฉันดูได้หรือเปล่า มีเฟดไปด้วย อ่าเฟดมาผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วด้วย โอ้หน้าตาแบบ ลุงเกรกแบบ Amazing เลยแบบมันน่าจะแบบเจ๋งมากๆอ่ะคุณจับปลาแบบ ระดับคิงได้ครบทั้งหกตัวเลย เขาก็บอกว่าคุณคือราชาแห่งนักตกปลา Fisher King นะครับ ก็บอกต่อ ก็แบบเหมือนให้ฉายาเราเนี่ยได้รับฉายาว่า Fisher King ก็แบบไทยๆก็เป็นแบบ King แห่งนักตกปลาหรือว่าราชาแห่งนักตกปลาแบบนี้ครับ ผมบอกแค่นี้แล้วก็ไป ได้อีกเนื้อหาครับ